น้องหมา นี่คือบ้านหนูนะ อย่าดื้อนะ
เฮ้ๆบ้านบันนี่มีอะไรให้ขโมยนะ วิอีหมาบ้า
เป็นไรคะ
คอยดูนะ
บันนี่เลี้ยงหมาแล้ว เขาจะทิ้งเราไปไหมอ่ะ
ไม่หรอก บันนี่
น้องหมาของฉัน
เฮ้ มันไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับ
คือมีคนเอาไส้กรอกให้มันกินอ่ะ
ไส้กรอกมีพิษเหรอ
คนนั้นยังกินเองเลย
หมาติดโรคเหรอครับ
พิษหรือหมาป่วย มันอาจจะเป็น ถึงเวลาวิทยาศาสตร์แล้ว อาจจะเป็นไอโซไนอาซิด มันเป็นยาปฏิชีวนะเชื้อแบคทีเรีย มนุษย์ทานแล้วจะไม่ค่อยมีผลข้างเคียง แต่ถ้าเป็นสุนัขกินแล้วจะทำให้ตับถูกทำลายอย่างรุนแรง ซึ่งมีอาการชักตัวสั่นในที่สุดจะเสียชีวิตไป
ใครทำแบบนี้กับหมาฉัน
มันเป็นยาที่ต้องสั่งหน่วยแพทย์ คนทั่วไปไม่สามารถซื้อได้ เราเอาน้องหมาไปตรวจดูว่าเป็นยานั่นหรือเปล่า บันนี่ เฮียมาแล้ว มีอะไรให้เฮียขโมยไหม กดติดตามให้ด้วยนะครับ